ไม่มีใครมาเลย
โอ้โหแป๊บ
มันเช้า
โหเช้ามากค่ะ9
หนึ่ง โห
โมง
ไม่แป๊บหนึ่งหนึ่งวิเพิ่งกด
มาอย่างคน
มาแล้วนี่ไง
โอเคเห็นสิวเลย
ไม่เห็น
Morning นะครับทุกคน วันนี้ ตลกอะ ตาเบน ฮัลโหลแม่เฟ้ย วันนี้ทำงาน
สวัสดีค่ะ
บ้านหญิงประชาชื่น
เอาพี่พลอย พี่พลอยสวัสดี
พลอยสวัสดีครับ
ค่ะ ตรงนี้เลยพี่พลอย
ไกลเวอร์
พี่พลอยทักทายก่อนเร็ว
ตอนแรกเกือบไปนนทบุรีแล้วนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่
ทำไมอะคะ
ใช่ตอนแรกลูกมันมีให้เลือก
ะ วันนี้
พี่หวานสวัสดีครับ
คาเฟ่นนทบุรี
วันนี้เราจะมาทำการแสดงค่ะ
ร้านอยู่
แต่แฟนหนูยังไม่มาเลยอ่ะ แฟนหนูอยู่ไหนอ่ะ แฟนหนูอยู่ไหนคะ
เพื่อนบอกอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
แฟนหนูอยู่ไหนคะ
ฮะ
แฟนหนูอยู่ไหนคะ
อ๋อ ช็อตไปเลย
พี่หวาน
พี่หวานไหนพี่หวานเจี๊ยบบอก
ใช่พี่หวานเจี๊ยบ
พี่หวานเจี๊ยบสวัสดีค่ะ
พลอยสับมากพี่หวานบอกเออ
อาจารย์
อันนี้ใช่คนนอนตี 3ป่ะเนี่ย
จริงทำไมแม่ดูดีดอ่ะ
จริงก็มาก็
แล้วทำไมไม่เหนื่อยเลย
ทำไมดูไม่ยมเลยอ่ะ
ยมสิ
วันนี้ทุกคนทำงานกันหรือเปล่าครับ น่าทำนะเพราะว่าเป็นวันธรรมดา เออพี่พลอยเอาปลากันเอามาฝากเลยอันหนึ่ง พี่หอย กันเอามาฝากด้วยอันหนึ่ง
ไม่เอาทองเต็มเลย
อร่อยนะ
อร่อยดีค่ะ ว่ากินข้าวยัง
ลองมาขอ
กินข้าวก่อนไหมข้าวมันไก่ข้างล่าง
อืม ฉันนอนดึกมากฉันเหนื่อยมาก ตั้งปลุกไว้6 โมง
อืม
ตื่นจริง7 โมงเลื่อนนาฬิกาปลุก10 รอบเลื่อนทีละ10 10 10 10
นี่แต่ก็มาเร็ว
ตื่นไม่ไหว
แล้วเมื่อวานเสร็จตี 3เลยปะ
ตี 2กว่า
อ๋อก่อนนิดนึง
โอ้ยเฉาก๊วยอร่อยนะ
อืมกินกล้วยยัง
อยากใครซื้อให้หนูอ่ะ
ต้องกิน กันสั่งมา มันมีกล้วยด้วยเห็นปะ
อืม น่าอร่อยนะ
เงียบเงียบ
พูดไทยได้ไหมคะ
อยากดูซิโอเค โอเคพี่แก้ว
ฉันรักผิวของคุณเพราะมันสวยมากใช่ค่ะ
อันนี้อะไร
ฟิลเตอร์
ผิวสวยมาก
ไหนพลอยดูดิเราดูตรงนี้ปะที่คนมาดูอ๋อไม่ใช่
อันนี้ข้างบน
ตรงไหน
นี่ค่ะ
ไม่หมายถึงว่าคนอืม
เพื่อนเราเหรอ ไม่นะมันก็จะขึ้นอะไรเลยแต่มันเพื่อนน่าจะอยู่ข้างบนบนอันนี้มันคือพี่กันต้องเชิญคนเข้ามาจอย
ไหนอะดูตรงไหน
นี่ นี่ตรงใช่
ไหนมีเพื่อนหนูหรือ
ไหนไม่มีใครมาเลย
ทำอะไรอยู่คะ แต่งหน้ารอทำงานค่ะ วันนี้สาวกวางไม่มาเป็นสาวเอิญ
ชาวเอิญมา
ทำมาถึงแต่กี่โมงเอิญ
อะไรนะคะ
ทำมาถึงแต่กี่โมง
เกือบเกือบ9 โมง
แล้วพรุ่งนี้เป็นใคร เอม เกมพี่พลอย
พรุ่งนี้ไปไหนอ่ะ อ๋อ
ที่อันนี้ไง
คิรินาโต
คิรินาทู
อืม
เขานัดกี่โมงพี่กัน
ที่
ไม่รู้
พรุ่งนี้เขาจะได้เจอข้างนอก
นัด นัดบ่ายสอง
หนูว่าไปแล้วเจอ
แรงแรงมากแล้ว
ตอนแรกบอกสี่
คุณกวางบอกสี่ค่ะแล้วหนูต้องมาจากเวิร์กพอยต์อ่ะ
มันไกลอยู่นะ
เหมือนกันค่ะตาเหลือกแต่พรุ่งนี้
หมูวงลัง
นี่คือยังไม่เสร็จงานเลยแล้วก็ต้องแบบมาหาเธอต่ออะ แต่ดีที่อยู่พารากอนไงแต่งานยังไม่เสร็จอ่ะ
แล้วตอนแรกแม่บอกว่า4 โมง
อ๋อไม่ใช่ค่ะ4 โมงคือเสร็จค่ะ
4 โมงคือเริ่มงานแล้วอ่ะ
อืม
หน่อยละยังไงดีเวิร์กพอยต์อ่ะ
มอไซค์
โอ้โหพี่กัน
หัวเปิดอ่ะบอกเลย
ไม่แล้วเธอเสร็จกี่โมงที่นู่นอ่ะ
เสร็จเขาบอกออกเที่ยงได้อยู่
อืมงั้นเธอก็ต้อง
2 ชั่วโมงได้ไหมแม่ได้อยู่
โอ้ยชั่วโมงเดียวก็ถึง
ได้
โอเคมอง
ค่ะ
จากเวิร์กพอยต์เหรอคะ
ลั่น
เออชั่วโมงเดียวก็ถึงพารากอนน่ะ
ถึงแล้วชั่วโมงเดียวอ่ะไม่มันไม่ได้รถติดหรอก
มันเป็นขาเข้าตอนบ่ายตอนเที่ยงเรา เขาเป็นน้ำหอมลาเวนเดอร์เหรอหรือว่ามันมีหลายกลิ่น
มีอะไรกิน
แล้วกลิ่นอะไรคือเป็นกลิ่นที่ขายดีที่สุด
กิน กินที่กันถ่าย
ชื่อว่ากลิ่นอะไรคะ
สอง
ไปลองไปตอนนี้เขามีให้แบบว่าให้ลองไป
อ่าแล้ว
ไปลองอ๋อคนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะชอบกลิ่นไม่เหมือ่นกัน
เออไปลอง ใช
แต่นี่ชอบกลิ่นลาเวนเดอร์นะ
นี้เตรียมก็ปัดทับไปเลยกัน
ได้ จบ
จบ
วางตรงไหน
ฉันจะ ไหนดูซิว่ามีใครที่เข้ามาคุยกับเราได้บ้าง
เชิญไปเลยยังไม่ตื่นก็เชิญให้หมด
หรอ
อืม
นี่เชิญใครอยู่อ่ะ
การถอดอันนี้เลยนะ
หืม
ถอดอันนี้เลยนะ
ถอดเลย พี่กันเตรียมตัวไปไหน วันนี้อ๋อมีถ่ายงานครับ
คือเราสั่งกาแฟเขาก็มีคนกดรับเราแล้วแหละ
เมื่อกี้ข้างล่างเขาให้สั่งครับพี่บอยเดี๋ยวเขาจะสั่งให้
เออพี่พลอยเอาอะไรไหมคะ เขาสั่งให้นะ
เราจะเอาโน่ร้อน
อันนี้เขาสั่งที่ไหน
ไม่รู้เลย พี่การจะกินอะไรอ่ะ
อยากกิน
นางเงือก
เดี๋ยวไอ้สับปะรดอะไรนั่นเนี่ย
เออ ถ้ากินนะ
เราจะเอาโน่ร้อน
เดี๋ยวรอแบบ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
เจมบอยเธอนั่งแกะมาเธอ
เพื่อนๆเราไม่ตื่นเลย
หนูนั่งแท็กซี่ค่ะพี่พลอย
มันไกลเนาะ
ไกลมาก
จากบ้านนี่มาเกือบชั่วโมงอะเธอ
หนูก็แบบเปิด ตั้ง
ขนาดขึ้นทางด่วนเนาะ
แท็กซี่ยังได้อยู่ 40 นาทีก็เลยนั่งแท็กซี่ดีกว่า ถ้านั่งวินมาน่าจะหน้าแห้งอยู่
หอมสุวรรณ pineapple ใช่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่กาแฟ
ใช่ใช่ pineapple เป็น black tea ใช่ครับ
black tea ใช่ ปะ เดี๋ยวไปก่อน
เมื่อวานนี้หลับคาหน้าเซ็ตเวอร์
หรอ
ตอนตีหนึ่งอะไม่ไหวแล้ว
ก็ตั้งกันโทรไปหา
เพราะว่า
มินอ่ะ
อ๋อทำไม
เขาบอกว่าพี่พลอยอยู่ข้างหน้า
แต่สตุกเวอร์มันไม่ไหว
ทำไมถึงเลิกดึกจังตั้งแต่กี่โมงเช้าเลยปะ
นัดกองบ่ายสาม
ไม่บ่ายสาม
อ๋อบ่ายสาม ภูวินอุ้ยภูวินตื่นแล้วว่า
อืม
โทรเลย
องค์รัชทายาทหล่อมาก
ภูวินตื่นแล้วว่า
เมื่อวานหล่อมาก
เมื่อวานภูวินไปไหน
ไปถ่ายงานตึ๊ด
อ๋อ
อ๋อ
จบ
องค์รัชทายาทหล่อมากจะเป็นลม หล่ออะไรขนาดนั้นน่ะ
เอาหายภูวินเข้ามาแล้วหายไปไหนแล้ว
พี่ก็ต้อง search
ไม่ไหวแล้วเธอ
จริงเหรอ
ใช่ PHU หรือเปล่า
เอาเหรอ
นี่ไง
อันนี้คือดูอยู่หรือไม่ดูเขายังไม่อยู่ปะ
ไม่รู้ invite
ชอบที่เราแบบว่าพาไปเรื่อย
เออไม่หนูไม่รู้ว่าดูตรงไหนที่เป็นแบบเพื่อนเราเข้ามา
สตางค์ตื่นแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ไหนกดดูกระปังอ่ะเรียกกระปังมาดูหน่อยคาราบาวหาปังเปล่า
อ่ะ ต่างได้อยู่ อันนี้เร็วๆของจริง แต่จะรับหรือเปล่าเลย
ว่าทุกคนอาจจะแบบไม่พร้อมว่าแบบ
อ่ะเพิ่งลืม
เช้าอยู่อะไรเงี้ย
สปังไม่รับหรอ
เงียบหมด
ช็อต
พี่หนุ่มตื่นแล้ว
หนูโทรหานี้เลย
มีน้องหนุ่มเหรอ
อืม
ปี
งงว่าทำไมกันไลฟ์เช้าจัง เว้ยอร่อยอ่ะกินได้มาอร่อยมาก
อะไร อ๋อพี่หนุ่มบอกเอฟสร้อย ได้นะครับพี่หนุ่ม โอเคทุกคนไปแล้วนะครับ บ๊ายบายไม่มีใครคุยด้วย
อ๋อคือ อ้อมเหรอ
อืม
มันไม่ใครเช้าเกินอ่ะพี่กัน
ไม่มีใครตื่นมาคุยเลยอ่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย